โอเคครับน้องชายวันนี้เราก็จะมาอยู่กับ เนย์มาร์ร่างซานโตสนะครับร่างแจกฟรีที่ได้จากการเตะจุดโทษนะครับน้องชาย ร่างนี้เป็นกองหน้า CF นะครับน้องชายพี่เล่นไปแล้ว6ตานะยิงได้7ประตูเลยถือว่าค่อนข้างดีครับตัวนี้แนะนำเลย สไตล์ก็เป็นประมาณนี้ครับน้องชายค่าพลังก็ พี่กด auto นะครับพี่ไม่ได้เติมแต่งอะไรพี่รู้สึกว่า auto ดีสุด <laughs> ไม่ต้องคิดอะไรเยอะกด auto อย่างเดียวครับน้องชาย skill ก็มีประมาณนี้นะครับ แต่ไม่ค่อยมี skill จบสกอร์เท่าไหร่นะ skill โหม่งก็ไม่มี มีแต่ skill แบบเป็นสายเลี้ยงซะมากกว่าพี่ว่า ต้องหา skill เพิ่มเอานะครับน้องชาย เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเนี่ยครับนี่เป็นเกมตัวอย่างที่พี่เอามาให้ดูเล่นๆกันนะไป
Saw that coming.
แล้วจังหวะนี้กวาโดแทงหลุดมา
And it's Neymar.
เนมา ล็อกมา2โอ้โหสวยจัดแล้ว double touch หลุดมาอีกทีโอ้โหหลุดแล้วแล้ว
Oh, really good feet. He's got away.
อีกทีนึงโอ้โหไปแล้วจ้าไม่อยู่แล้วจ้า
Neymar.
แล้ว รอหัก
So much time and space here.
เข้าซ้ายเรียบร้อยให้อีกทีนึงแล้วก็ จิ้มเบาๆโอ้โหสุดยอดว่ะเนมาร่างนี้
Big chance! Goal! It's a pretty loose pass.
ยังเอาอะ คาร์ลอสจิ้มมา เนมาพลิกแล้ว
And here's Neymar.
stunning ยิงเข้าไปโอ้โหอย่างคม
Got a shot away!
พี่บอกเลยโคตรคม
Come together and to believe.
วิลเลียมเห็นเนมาขอในจังหวะนี้
And the matchday noise at this place, it's
double touch ทีนึง โอ้เรียบร้อยหลอด ม่วง นิ่มๆโอ้ยของกินจ้า
is tribal, and it has aroused the most primal of instincts in so many of us.
แล้วจังหวะนี้ แทง โอ้ยแทงสวน โอ้แล้ววิ่งวิ่ง โอ้ย
And we are glad to have you along.
เดลิกหยุดไปอยู่เฉยแล้วกดเรียบร้อยโอ้โห
Massive goal!
โคตรแข็งอะแข็งกว่าเดลิก อีกอะ
Well, once more.
นี่มา อีกทีนึง
And that has added a whole new complexion to the game.
มุกเดิมครับ มุกเดิมโอ้โหเอ้ยเอ้าเรา มาถึงเฉยเลยเอ้า
Well, this is to be expected, Pete.
แล้ว
It's
ยิงโอ้นอนยิงก็เข้า
goal!
โอ้โหจัดร่างนี้
Santos!
โอเคครับน้องชายก็มีประมาณนี้นะครับที่พี่ลองไปเล่นมาหลายๆตานะพี่ถือว่าโอเคนะครับน้องชายเป็นตัวฟรีที่ดีมากเลยเล่นปีกซ้ายก็ได้แต่ปีกขวาไม่ได้เลยว่ะกลางรุกได้ไหม ไม่ได้น่าจะเป็น AMF น่าจะได้อยู่ บอกเลยว่าถ้าใครไม่มีร่างนี้เก็บไว้ต้องเสียดายมากเลยครับน้องชายเป็นร่างที่ดีมากตอนแรกพี่นึกว่ามันจะเอามาให้สุ่มนะโอ้มาแจกฟรีแบบนี้ถือว่าดีมากเลยครับน้องชายสำหรับสายฟรีไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย